สวัสดีครับมื้อนี้วันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2565นะครับ มื้อนี้เฮามาสำรวจเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่านาหนองโมงนะครับ หลังจากที่เฮามาตัด ก่อนพายุ โนรูนะครับสิเข้ามา หญ้าส่วนที่ตัดเริ่มมีการแทงยอดขึ้นแล้วนะครับแทงนอขึ้นแล้ว สภาพแปลงตอนนี้คือ ชุ่มน้ำนะครับ มองที่มันเป็นที่ลุ่มมันก็ที่น้ำขังนะครับ แต่ว่าหมองไหนที่มันเป็น โนนๆมันก็จะบ่ขังนะครับ สภาพหญ้าตอนนี้คือหญ้านะครับมีหญ้ามีความยาว แต่ว่าบางจุดบางหมองนี่ตัดบ่ได้นะครับ อันนี้คือหมองเบื้องที่ผมตัดไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วที่มาตัด ก็เหลือบางส่วนที่ช่วงนั้นที่มาตัดนี่ มันน้ำขังนะครับก็เลยตัดบ่ได้ พอดี อาทิตย์นี้ได้กลับมาบ้านนะครับก็เลย มาอัปเดตความ ก้าวหน้าให้พี่น้อง เบิ่งนะครับ ไม้ลาบนี่ แล้วจมน้ำได้นะครับน้ำกระขังแต่ว่าสังเกตว่าใบจะเหลืองนะครับเวลาน้ำขัง ลำต้นก็ ยาวอยู่ นะครับไม้ลาบ ผมบ่ได้เอาอุปกรณ์มานำในการถอนออกนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งหญ้าว่า มื้ออื่นเนี่ยสิมาตัดเนี่ยสิตัดซื้อใด สิได้วางแผนไว้นะครับว่าสิตัดจังได หญ้านี่ น้ำขังเกือบทั้ง4แปลงนะครับเพราะว่าน้ำ บ่ได้ลงไป ใน หม่องอื่นเลยน้ำมันอยู่กันนะครับ อันนี้คือหญ้าแปลงรางนะครับ หญ้าแปลงรางกับความยาวความหนาได้นะครับ อันนี้แปลงที่ผมตัดบ่ทันได้แล้ว ตอนนี้เฮาแทบสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนะครับหญ้าฤดูฝน ผมเอาปุ๋ยมาหว่านตั้งแต่เที่ยวนั้น กับหว่านเทื่อเดียวนะครับ อันนี้คือ มือว่านหรือมือก้อนเนี่ยนะครับพอเฒ่า มาตัดเอา ไปให้งัวนะครับ ย้อนตัดหม่องที่มันเป็น นนๆ นี่นะครับข้อดีของการที่เฮาบ่เฮ็ด ให้มันราบเรียบเสมอกันนะครับถ้าเกิดแปลงหญ้าแปลงนี่ มันเสมอกัน ทั่วแปลง เวลาน้ำมาขังเสมันก็สิมีน้ำทั่วแปลงเลยนะครับ มันก็ใส่ประโยชน์หญ้าบ่ได้แต่ว่าหญ้าเนี่ยบ่ตายแท้ๆนะครับ แต่ว่านี่ มันนอนซื้อนี่มันนอนนะครับเห็นบ่ครับว่าขนาดตัดหญ้าออกแล้วเนี่ยน้ำมันยังบ่มาขังนะครับ น้ำมันก็ไปขังหม่องมันคุม ความยาวของหญ้าที่ครับ ความยาวของหญ้ายาวอยู่นะครับ <laughs> นี่จนล่มนะครับ หญ้าล่มเลย กะสิใช้ประโยชน์จากหญ้าแปลงนี่แหละครับมื้ออื่นผมสิมาตัดผมก็อาจจะมาย้อนตัดซีนี่ นี่นะครับ พอดีพายุ โนรูเข้าประมาณ ตกเกือบทั้งอาทิตย์นะครับ น้ำมันก็เลย ดินมันอุ้มน้ำนะครับบ่สามารถ ซึมลงไปได้มันก็ขังนะครับบัดนี้ แต่ว่า คุณสมบัติของแปลงหญ้าเฮาก็คือมันบ่เสมอกัน หม่องขังก็สิขังหม่องโนนก็สิโนนนะครับเฮาก็มาย้อนตัดเอา หม่องมัน ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ว่า หญ้าสภาพหลังตัดแต่งตอนนั้น66นะครับมันเป็นจังไดนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้หญ้า เขียวสมบูรณ์นะครับ มีความยาวมีความหนา คือเบิ่งไปเนี่ยคือ กะหูเลยครับว่าเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับตอนนั้นมันหกๆเนี่ยมันมีต้นสโนหินมีต้นไม้ยลาบ มันก็ เบิ่งบ่คือแปลงหญ้ามันหกผมก็เลยมาตัดแต่งต่อ พอดีพายุเข้าช่วงก่อนโนรูที่เข้ามันมีฝนลูกหนึ่งนะครับ ผมก็เอาปุ๋ยยูเรีย ผมตัดแล้วเนี่ยผมเอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านเลย หว่านบำรุง พอแต่หญ้ามันยาวนะครับ พายุเข้ารอบที่สองเนี่ยครับหญ้าผมบ่ได้ย่านน้ำเลยบัดนี้ แม่นที่ขังมันก็บ่ตายนะครับเพราะว่าหญ้าผมมันลอยแล้ว น้ำมาขังมันก็ลอยอยู่เทิงน้ำแล้วนะครับ อันนี้แปลงล่างนี่ หนาขนาดเลยนะครับ ถือว่าหนาเลย ซื้อ จำตอนนั้นที่มันขังๆเลยว่าครับนี่ครับหญ้าแปลงนี่ตอนนี้มันยาวแล้วนะครับ ผมเอาปุ๋ยมาอ้อยรอบก่อน แปลงนี้นี่คือสิบ่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับ <laughs> ก็คือต้องถ่ายน้ำลดอย่างเดียวแปลงนี้ มื้อนี้วันที่1ก็เลย เอา มา ถ่ายมา เบิ่งแปลงหญ้ากันนะนี่เอามาฝากพี่น้องผู้ ติดตามผู้สนใจ ก็ถ้าเบิ่งต่อไปนะครับ ว่าพายุมันสิออกมื้อใด แล้วก็น้ำมันสิลดยามใดเฮาก็สิได้มา ตัดแต่งตัวนะครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็ รอบต่อไปนี่ผมสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่ารอบวางหันใส่แล้ว ผมจะใส่เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ผมเตรียมการไว้แล้วว่าผมจะใส่ขี้ไก่อัดเม็ด เพราะว่าหยังตี ใจจริงผมก็อยากใส่ขี้งัวล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดขี้งัวเนี่ย มัน ละลายซ่าแล้วก็มันมีกลิ่นนะครับ เวลาผมมาตัดหญ้าไปให้งัวเนี่ย งัวผมมันจะถือกินแล้วมันจะบ่กิน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย มันละลายเร็วแล้วก็ บ่มีกลิ่นนะครับ มันบ่ถิ่มกลิ่น ว่านช่วงมันมีน้ำมันละลายไปแล้วเราก็มาตัดหญ้ารอบต่อไป มันก็ถือว่าเป็นการบำรุงดินไปในโตนะครับ ถ้าเราอัดตะเคมีหลาย ดินเดียวเดี๋ยวดินเรามันสิเสียนะครับ มันสิบ่ได้โดน กา สิมารายงานมา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ มื้อเอา ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดมาใส่นะครับ ช่วงนี้ผู้ใด บริหารจัดการแปลงหญ้าได้มีหญ้าแปลงที่น้ำบ่ขังตัดได้นี่ ก็สิดีไปนะครับ ได้ถือว่าเป็นข้อดีเลย มีหญ้าสดให้งัวกิน ถ้าผู้ใดบ่มีก็ต้องฟางนะครับ ให้กินฟางแห้งไปกับอาหารข้น แต่ว่าของผม สามารถบริหารจัดการได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็มี หญ้าสดให้งัวกิน ช่วงฝนตก ช่วงมันบ่ทันได้ตกเขาก็มาฟ้าวตัดไว้นะครับ ตัดไปกองไว้ ยามนั้นเขาก็เอาหญ้าที่มันสะเด็ดน้ำนะครับ ให้งัวกิน มันก็กินอยู่นะครับ ที่ผมเฮ็ดมา โอเคนะครับ มื้อนี้ก็สมหวนกับเวลา สมควรแล้ว ผมก็สิ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอามาฝากพี่น้องผู้ปลูกหญ้าแพงโกล่าสุผู้ทุกคน ผู้ใดมีปัญหาข้อสงสัย หรือว่าต้องการสอบถามหรือแนะนำอิหยัง สามารถโทรหาผมติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube ทั้งทางเพจ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ผมก็ใส่ไว้อยู่เนี่ยครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในการจัดการดูแลแปลงหญ้า การ ปลูกหญ้าเนี่ยนะครับ แพงโกล่า ผมปลูกแพงโกล่าเนี่ยผมก็ คลุกคลีอยู่กับมันคลุกคลีอยู่กับหญ้าแพงโกล่าผมก็พอสิ มีองค์ความรู้จักน้อยอยู่นะครับในการบริหารจัดการดูแลมัน ปีนี้เป็นปี ครบขวบปีพอดีนะครับหญ้าแปลงนี้ ครบขวบปีผมตัดรอบปีกายเนี่ยคือตุลานะครับตัดแต่งต่อครั้งที่หนึ่งเลย มีแต่ หญ้าวัชพืชเต็มเลยนะครับ ขนาดผู้เยือนนะครับแม่บ้านผมเนี่ย เรามาเห็นเนี่ยตอนแรกแล้วถามเลยว่าเจ้าปลูกหญ้าอย่างนะครับมันคือบ่มีแพงโกลาผมก็เลยบอกว่าเราว่าใจเย็นๆหญ้าตอนแรกมันเป็นธรรมดานะครับที่มันสิบ่ได้ เห็นความแตกต่างนะครับมันก็จะมีหญ้าธรรมชาติหญ้าวัชพืชปนกันอยู่ในหัน ตอนนี้มันตัดมาหลายรอบแล้วมันก็เห็นผลแล้วนะครับ ถือว่าเห็นผลแล้วแต่ว่ามันบ่ได้มีแต่แพงโกลาล้วนๆมันยังต้อง ดูแลรักษาบำรุงต่อไปนะครับ มื้อนี้ ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ